นี่อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัดอะไร อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด อยู่จังหวัด
ฮัลโหล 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 สวัสดีครับท่านจ๋า Wild Wild Joker เกมใหม่ Pragmatic Play มาพี่พี่ครับผมไม่เคยเล่นกันเช่นเคยครับผมเกมนี้มาลองดูสัมผัสกันว่าเป็นยังไงครับพี่กับโจ๊กเกอร์สาวขายยาวๆอ่ะตารางการจ่ายครับพี่พี่ครับเชอรี่แพงที่สุดนะครับ
ไอ้สัส
แอปเปิลองุ่นส้มนะครับ free game แบบนี้วายแบบนี้สามแถวแรกกันเนาะ แล้วก็ที่ผมเห็นเนาะก็จะเป็นตัวมูลค่าครับพี่มี mini minor major อะไร mega กันด้วยนะครับ อ่ะลองดูห้าเต็มห้านะครับพี่ปั่นนอกไปก่อน ผมขอฝากห้าศูนย์แล้วกันนะครับวันนี้หกศูนย์แล้วกันครับพี่มา ปั่นนอกเด็ดโดดเด่นเด่นยี่สิบไม้ครับพี่ท่านนะครับผมเช่นดีของผมรับประกันได้เลยครับพี่ตามได้ที่ปักหมุดได้เลยครับเกมใหม่มาไวๆสมใจพี่ๆทุกท่านกันแน่นอนเลยนะครับ มา วันนี้ก็ลุยกันกับ Wild Wild Joker เป็นยังไงกันบ้าง free game โอ้ช่วงนี้ผมผมสังเกตได้อยู่อย่างหนึ่งนะพี่ๆนะว่าในค่ายของ พี พี เกมปล่อยออกมา มันจะมี free game ให้ซื้ออยู่หลายประเภทมากอันเนี้ยเป็นที่ผมสังเกตได้น่าจะประมาณเกินครึ่งปีแล้วนะครับ โอเคขอแบบธรรมดาก่อนนะครับพี่ๆนะ พี พี ช่วงนี้เริ่มจะปล่อยแบบฟีเจอร์พิเศษมาผมแจ้งนะว่า free game จะมีให้เลือกอยู่หลายประเภทมากๆเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า Wild Wild Joker น่าเล่นอะไรขนาดไหนกันบ้าง วาย หุยวายมาสองตัวทำไมไม่ได้เบิ้ลน่ะ วายมาสองตัวได้ยิงไหมเอ้า แล้วทำไมถึงได้ยิงมันอยู่ตรงเนี้ย boost วายเหรอ อ๋อ boost วายนะครับพี่ๆนะถึงจะได้ยิงมาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราเก็บแต้มยังไงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเก็บแต้มยังไงวะ อ่าสี่อ๋อเก็บแต้มเฉพาะแถวกลางเท่านั้นเหรอเฮ้ย มันแล้วมันจะดีไหมเนี่ยอย่างเงี้ย เก็บแต้มเฉพาะแถวกลางเท่านั้นนะครับ ผมเข้าใจถูกปะเก็บแต้มเฉพาะเอ้า อ๋อมันอยู่ตรงฟีเจอร์ตรงนี้ด้วยเหรอ อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันเลยพี่นะว่ายังไงกันบ้างนะพี่นะฝึกฝาไปพร้อมๆกันแล้วกัน อ้าววายค้างนะครับเอาทำไมค้างล่ะ re spin วาย re spin วายยังไงต่อเอ้ยตรงกลางก็ไม่ได้ว่ะ แล้วมันเก็บยังไงอ่ะ ห้าพัน เอ้ยผมยังไม่เข้าใจพี่ยังไม่เข้าใจว่าในการเก็บวายขึ้นตรงเนี้ย ขึ้นยังไง แล้วก็เก็บยอดยังไงอันนี้ยังงงนิดๆอ่ะฟูโอ้โหซูเปอร์แพงซูเปอร์แพงว่ะผมขอลดหน่อยนะอ่ะเหลือหนึ่งหมื่นแล้วกันพี่มา ซูเปอร์ไว เก็บแต้มยังไงวะ โห น่าจะโดนมั้งไงตานี้เนี่ย เฮ้ยพี่เกมนี้ไม่ work ว่ะ มุมมองผมผมไม่ชอบนะ ผมว่ามันมันยากว่ะพี่พี่ เกมใหม่พีพีปล่อยมาอีกก่อนนั้นเนี่ยสามสี่เกมผมว่าดีทุกเกมแล้วแต่เกมนี้ แปลกๆว่ะเล่นงงๆด้วย เล่นงงๆด้วย เล่นงงๆด้วยอะว่าเล่นยังไงอะ เออผมไม่เข้าใจเลยพี่เดี๋ยวมาลองดูกันแล้วกันเนาะ อ่ะโอเคคูณสองมาห้าสปิน ผมไม่ชอบพี่พี่อ่ะเอาตามนี้แล้วกัน มีสิบคะแนนผมให้สองคะแนน
ไอ้สัส
Wild Wild Joker ไม่แนะนำ ไม่แนะนำพี่พี่ก็ถ้าไหนอยากลองก็อาจจะแนะนำพี่ว่ามาลองแบบเบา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 เลยนะเบาๆแบบว่ามีอารมณ์แค่อยากจะเล่นก็พอไม่ต้องอยากจะแตก
ไอ้สัส
นะครับประมาณนี้พี่ผมนะเจอแล้วเกมกากเกมเกลือเกมใหม่พีพีพี่พี่ผมสังเกตว่าเวลาเกมใหม่แม่งออกมาอยู่ช่วงหนึ่งนะมันจะมีเกมกากอยู่เกมหนึ่งนะครับวันนี้เจอแล้ว Wild Wild Joker อย่าตามถ้าตามก็เบาๆแต่ถ้าอยากได้โปรโมชั่นดีๆกับผมนะปักหมุดเกมใหม่มาไว้ปักหมุดแล้วประกันได้เลยว่ามาไวแน่นอนไปก่อนนะจ๊ะเฮียจ๋า